สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาทำมาม่าไข่ลวกสูตรของคุณยายผมนะครับผมเริ่มแรกก็หยิบไข่กันมาก่อนเลยนะครับอยากกินกี่ฟองก็หยิบมาเลยนะครับต่อมานะครับผมต้มน้ำนะครับต้มน้ำให้เดือดแล้วค่อยใส่ไข่นะครับ หลังจากที่รอน้ำเดือดนะครับให้เรามาเตรียมมาม่ากันก่อนเลยนะครับจะกินกี่ซองกี่ห่อก็เตรียมเอาไว้นะครับ โอเคครับตอนนี้น้ำเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เราใส่ไข่ไปเลยนะครับหลังจากที่ใส่ไข่แล้วนะครับให้รอประมาณ5นาทีนะครับไข่จะเป็นตานีสวยนะครับ หลังจากที่เรารอครบ5นาทีแล้วนะครับให้เอาน้ำร้อนๆนะครับมาเททิ้งนะครับแล้วก็ให้เอาใส่น้ำเปล่าใส่ลงไปนะครับเพื่อที่จะให้เราปอกไข่ได้ง่ายมากขึ้นนะครับแล้วไข่เวลาเราปอกนะครับผมมันจะปอกได้ง่ายนะครับไข่จะปอกออกมาแล้วมันจะไม่เละนะครับผม ต่อมานะครับให้เราใส่น้ำเปล่านะครับเพื่อเตรียมเอาไปต้มกับมาม่านะครับหลังจากที่ใส่เสร็จแล้วนะครับก็เอาไปตั้งบนเตาแก๊สได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอามาม่าที่เราเตรียมเอาไว้นะครับมาใส่ในน้ำได้เลยครับแล้วก็รอให้เส้นมาม่านิ่มนะครับ ต่อมานะครับก็เอามาม่ามาสะเด็ดน้ำได้เลยครับ เมื่อสะเด็ดน้ำเรียบร้อยนะครับเราจะมาปรุงกันนะครับ เริ่มแรกนะครับให้เพื่อนๆใส่มะนาวก่อนเลยครับเอาตามความชอบใจเลยนะครับต่อมานะครับให้ใส่น้ำตาลนะครับผมทางบ้านผมจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับต่อมานะครับให้ใส่เป็นผงชูรสนะครับ ใส่กะพอประมาณนะครับแล้วก็ต่อมานะครับให้ใส่พริกนั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆปรุงตามความชอบใจได้เลยนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็เสิร์ฟลงจานได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาหั่นไข่กันนะครับไข่นี่ก็ปอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าไข่สวยมากๆเลยนะครับรอประมาณ5นาทีนะครับเป็นตานีเลยนะครับนี่นะครับผมเอาไปทำกินกันดูได้นะครับ อร่อยมากครับผม อร่อยจริง แล้วไข่ลวกล่ะครับ เป็นไงบ้าง อร่อยครับ นี่ดูนะ นี่เป็นไง เป็นเลย อร่อยมากครับ ไข่ลวกละมุนมากเลย สุดยอดครับ